น้องมะแดงนะคะสวัสดีค่ะคุณวรกรจาติกวณิชค่ะน้องมะแดงนะคะกราบเรียนถามคุณวรกรจาติกวณิชด้วยนะคะว่าที่คุณวรกร มาพูดจากันนะกันแหนคนเสื้อแดงที่ไปปิดแยกราชประสงค์เนี่ยนะคะว่าถ้าคุณวรกรเห็นนะคะว่าการที่คนเสื้อแดงไปปิดแยกราชประสงค์เนี่ยเป็นการกระทำของพวกของคนที่เลวทรามต่ำช้านะคะและน้องมะแดงก็กราบเรียนถามคุณวรกรจาติกวณิชนะคะว่าที่คุณวรกรกับผัวคุณวรกรคือนายกรจาติกาวนิชนี่นะคะไปร่วมกันยึดนะคะคุณวรกรขาทั้งทำเนียบรัฐบาลทั้งสนามบินสุวรรณภูมินี่นะคะ ที่คุณวรกรยังออกมาให้สัมภาษณ์เลยนะคะว่าแหมได้ไปนั่งกินข้าวชมวิวนะคะพระที่นั่งอนันต์เนี่ยอาหารดีดนตรีไพเราะเนี่ยจะมีโอกาสที่ไหนคะว่าถ้าการกระทำที่ปิดแค่ถนนเนี่ยนะคะซึ่งนานาอารยประเทศนะคะเขาก็ทำกันเป็นสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าในสายตาคุณวรกรนะคะแล้วการยึดทำเนียบรัฐบาลและยึดสนามบินสุวรรณภูมินะคะมันไม่ใช่การกระทำของพวกเหี้ยหรอคะคุณวรกร